ไม่ไม่จังก็แก้มนะไม่ไม่ว่าว่าปากนะบ่อะไรว่าว่ามือน้ำไว้ว่าที่มือน้ำเจ้า แพงเอ้ยจังมาบัวเด้อดอกเมาไปบ้าวน้ำตามทางเป็นเมียงเด้อปองไห้ไม่มาเป็นหัวเจ้า แพงเอ้ยนางมาในมือนี้จังเอาแป้งมาปะปนทั้งว่าคนนาลงคนทั้งว่าคนนาลงคนมาได้ดีน้องเจ้า แพงเอ้ย แพงเอ้ยขันมามาเด้อมือนี้เรื่องว่ามีอย่ามาหาเรื่องว่ามาจะอย่าซื้อแล้วก็คือหน้าใจก็ได้ตกเด้อทางท้องอย่าเป็นน้อยอยู่ดอก แพงเอ้ยให้เพิ่นยืนยาวมันถ้ามือมันนอคือแต่เด้อแพงเด้อ แพงเอ้ยก็ไล่เจอไปแล้วกันคนเจ็บอยู่ปลายไหมความไข่อยู่ข้างห้อง แพงเอ้ยดีมือมาจันเด้อดีมือมันบ่แม่นน้อแพงเนาะ แพงเอ้ยก็ไล่เจอไปแล้วจะเดินทางคนละเส้นตาเป็นมึงคนละหน่วยมากินข้าวหนาวผ้ามากินปลาเด้อหมดตัวไปกินกล้วยเจ้ามามุย แพงเอ้ยให้เพิ่นดีเด้อบ่ตุนนักสนุกเด้อบ่โมดีดังญาติเด้อพี่น้องดีดังญาติเด้อพี่น้องมาบ่มาตัง เอาล่ะแม่นี่ลีเบาล่ะคันบ่ยืนมันมันนะสั้นนี้มันเพียงเด้อคำบอก ยังบ่ได้ตาย แพงเอ้ยนางเงาเงาน้องยังจะเลยบ่งองอยู่น้อแพงเอ้ย แพงเอ้ยคันว่าสิบนาทีลำคันว่าเช้าเด้อปีลำโอ้ยลานน้องคำมาอย่าละเด้ออีกว่าคันว่าเขาเด้อก็เราจะเห็นเจ้าในเธอเดียว แพงเอ้ย แพงเอ้ยพ่อตาเลี้ยงเห็นหน้าตามายิ้มเป็นเวนอยากมีแหวนเด้อแต่คอยไม่มีสอยว่าแต่คอ แพงเอ้ยกันไล่เจอไปเร็วเจ้าอย่าตัวน่ะกินเขาเอ้ยเจ้าอย่าเหงานะกินแก้ว แพงเอ้ยคันว่าตัวเด้อกินข้าวคันจับแขนเสียหัวไก่จับป้าอะไรเสียหัวหมู นี่บ่คันว่ายืนน่ะมันมันสั้นจริงให้มันเที่ยง
เอาเอาก็คักได้ แม่นี่ได้ยืนมีเพลงเด้อ
พ่อเอ้ยมีสุเจ้าเด้ออ่อยต่อยมีแต่เพิ่นเด้ออ่อยต่อยเท่านั้นละบอย
มีแต่อันเดียวนี่บ่มันยังกับบ่มี
มีแต่เขาไอ้ต้อยเราเลื่อนบ่มี ตาลาให้เพิ่นดีเสดอเจ้าคันว่าบ่น้ออยากเอาทางนี้เงามันมาแย่คันว่าบ่น้ออยากเอาให้หางแย่มันแย่มา โอ้เด โอ้นอเดโอ้นอ แค่เอ้ยตัวการเดินลูกไล่มวนแล้วตัวเด้อจะไว้ตัวการไว้ไว้ตะกอนคันมาตอนนอหน้าคนคงยังมาพอไอ้บอลตา แค่ไว้ ว่าจะบ้านละ ไว้ว่า บอกไว้เนี่ย อ๋อ เรา พอใจเลยกับเมื่อได้บัด อีพ่อ พ่อจะบอกละ ไม่ว่าบอกไว้แน่ อ๋อ เรา แค่ไว้มามือนี่มาปวดเจ็บเพิ่นกาได้มาปวดแห่เพิ่นกะดีและแค่เอ้ย แค่ไว้เงียบไปแล้วไอ้เพิ่นคงคือผัวดอกจานละ ให้คนบ้านคือพวกดอกไม่ใส่ว่าอ๋อ อ๋อ อ๋อ เด้อ เอา ลาแพ้ ให้เจ้าดีเด้อแต่มือเดียวอ๋อ จะมีมืออ๋อ อยากมองตายแน่ ละนา ลันเน โอ้ย โอ้ย โอ้ยนะลันนา
ได้เมื่อได้ให้มันถ่ายเออ ลูกเข้าเจ้าแก่บ่ได้เรา
ปีอยู่มัวท้อใจ แค่ ไปแล้วเพิ่นเคยกว่าดจานเนอ ให้เพิ่นดีใจมือนี้พาใจน้องนาลาไว้ว่าบอกไว้แน่โอ้ยเรื่องบ่มีเจ้ายา เดลา ลามาจะยาซื้อเรื่องบ่คือน้อง อ๋อโอ้ยยา ตาแพ้เอ้ยเจ้ายัดตัวน้องตบตา เด้อน้อง เนี่ยกับคน หัวลอยวัง ละนา ละนาโอ้โอ้โอ้ยละนา เนี่ยละพี่มาลำไปให้นั้นนำมานาไปหน้าเด้อนำบ่องคุณตกลงเด้อนำบ่แก่นแฟนเด้อได้แต่อ้างพี่เปเด้อได้แต่อ้างพระราชางอาสางเป็นพ่อพี่ซ้อนและนานวลนนลาซ้อนและนานวลนนลา ตาซ้อนเลย ตาซ้อนเลยสลับยับมาจะได้ เด้อกันลงกับเธอมาโดดอะไรมาโดดอะไร เดือดลำทำสาราอันนั้นเอาเด้อเจ้าทั้งสองเจ้ากลางใจลำมาแล้วลำเตยเป็นเสตันนะลำเตยเป็นเสตันนะไปให้นั้นนำมา ไปหน้าเด้อนำบ่องคุณตกลงเด้อนำบ่แก่นพี่แฟนเด้อได้แต่ พี่เพเด้อได้แต่อ้างพระอาสางอาสางเป็นพ่อพี่สอนและนะ นานวละนนลา ทั้งตาทนเล่สลับลำมุนละเวียนใส่อ้อยก็ไม่ให้เมืองโอ้บ่ละเอ้ยโอ้บ่ละ อ้าอ้าไอ้ ไอ้นะ
ไปมือ มันบ่อยู่ มันตัดผมมันละลง
แพ้ไว้ ลิกากากระดาเอ้ยเจ้ากากิน แพ้ไว้เมื่อตำท่าจะลองปองเจ้าเที่ยว
ไปเดินทางมือเด้อ
ขันละทางขวาบ่ให้ไปทางซ้ายบ่ให้เว้
ได้ที่ได้ไฟให้มือละไปมือ มือบ้านไผเมืองมัน
อีพ่อ เอ้ยเมื่อเด้อเมื่อรักษาดินเจ้าแหง
ไป เด็กให้เลิกเกิดให้อิ่มแล้ว
โอ้ยเมื่อรักษาดินเจ้า
เด็กให้อิ่มแล้วละได้บัดนี้จะว่าบ่ได้อยู่ได้กินได้กินที่กินทองข้องกินที่ได้กินแล้วได้บัดนี้นะ
พอเด้อ
ไอ้มันดีมันหายละบัดนี้นะ
แพ้ไว้เมื่อเด้อพ่อเอ้ยกันมาเข้าลูกกลางไห้พาไงเอ้ยลูกกลางแหง ถึงยามแลงลูกกาเกินสุกเด้อเป็นนางน้อย
ไปเด็กให้เหลือเกิดให้อิ่ม
อีพ่อเอ้ยมามือนี้โอ้ยบ่อยตกเด้อตำต่อยเป็นน้อยอย่าผู้ได้เด้อ
มามือแล้วเอาโชคเอาลาภให้บัดนี้
เมื่อเด้อบ่ให้ขี้หัวหนักบ่ให้ขี้ตักเมื่อยขันจะไม่เด้อตอนออกเป็นน้อยทำสาเลยเด้อ
ไปว่าเลขให้ได้เด็กให้เหลือเกิดให้อิ่มได้ กินดำกินแดงกินชุกกินโหก็กินหมด
อีพ่อ เอ้ยมาฮอดแล้ว พางเด้อเรื่องบ่มีเจ้ายาเลยล่ะ
โอ้ยว้าวแล้ว
แล้วว่าว่าเจ้ายาซื้อเด้อว่าเพื่อเอ้ย โอ้ยอย่าหาใส่
ไปมือฟังความโหดความบอกแล้ว
พ่อเอ้ยเมื่อเด้อเจอตัวเด้อตกป่าเดือนห้าจะก่อนคนเด้อพ่อเด้อ อีพ่อเอ้ยเฮ็ดไปแล้วไงบนยืนยาวมันเสมอมันเขียวแก่ญาติเด้อลมเศร้าแล้ว
เออก็แล้วนั้นแล้ว
ลมแต่ใบ
เออ
อีพ่อเอ้ยมามือนี้ เมื่อเด้อเมื่อตำท่าจะลองปองเจ้าเที่ยว พ่อเอ้ยเมื่อแล้วตกปีนี้ปีหน้าปีสิมาบ่อยพ่อกันไหมเด้อ
โอ้ยบ่ได้ให้พอจักชาติละ
อีพ่อเอ้ยขันเดินทางคนละเส้นตาเว้นเอ้ยคนละหน่วย
เมื่อแล้วก็แล้วไปแล้ว
โอ้
เออบ่ให้พอกันได้บ่ได้พอได้
ยมากินข้าวหมผ้า มากินป่าห่มถ้วยกินข้าวห่มวี
ตายแล้วเกิดก็บ่ให้พอ
อีพ่อเอ้ยเมื่อเด้อเมื่อรักษาดินเจ้าเห็นโอ้ยเมื่อรักษาเดียนเจ้าห่วงห้ามเด้อพ่อเด้อ อีพ่อเอ้ยกันกันหาลูกกาโตกขันหกเอ้ยลูกกาแกง
ไป
พ่อเอ้ยเฮ็ดไปแล้ว ขันทางขวาบ่ให้ป้ายทางซ้ายบ่ให้เว เมื่อเด้อขันผู้เฮือนตามใจคนอยู่ขันแขนกูตามใจคนนอน
ไปออกไปจากหมูจากขี้ออกไปให้หมด
อีพ่อเอ้ยเมื่อบัดแล้ว ถ้าว่าคนคนนี้บ่ไปน้ำเพียง บ่ให้หนีน้ำเพิ่นโอ้ย
บ่แล้วบ่ให้ไปหลายแล้ว
ให้เพิ่นกลับมาเลี้ยง น้อยไม่คือเก่าเด้อพ่อเด้อ
ฮักเต็มหมดโห
อีพ่อเอ้ยเมื่อละบ้ายังมันมันสันทีเลียง
เอาให้พอใจได้ยายคิมที่กินเต็มมาให้มือวันนี้นั่น
แพ้เอ้ยลมจีห้อยหาห้อยมาต่อยาสุดี
ไปมือ
เมื่อเด้อขันเมื่อว่าบ่ยังขันเมื่อล่างว่าบ่แล้ว พ่อเอ้ยเขาบอกให้ลืมทิมปากกระเดาเอ้ยต้นเก่าขันนี้กินลาบเนื้อยังต้องเสียวว่า
สาวน้อยหักงามเมื่อละไข่ป่า
พ่อ
ไปมือ
เอ้ยไปแล้วท่านผู้อยู่ก็มีไส้ท่านไปก็มีโศก
โอ้ก็แนวนั้นแหละ
พ่อ เอ้ยมีทั้งเลือดย่อยข้างมีทั้งอย่างย่อยแก้ม เมื่อเด้อท่านงัดส่งเมื่อตอนลานกับสารเมื่อตอนพี่ตอนน้องเจ้าเด้อ
สามเมื่อต้นพี่ต้นน้อง
พ่อเอ้ยเมื่อแล้วเจ้าส่งกันขึ้น
แล้วส่งก็ขึ้นคืนกันให้ได้ให้มันดีมันหายเออ
ตั้งใจได้เด้อตั้งใจซอยกัน
อาจารย์นึกเอาตัวนั้นดีๆนึกเอา
ตั้งใจซอยกันต้องห้ามนี่ พ่อ เอ้ยมาเด้อข้ามือถึงมือเขากันพ่อเจ็บเด้อพ่อไข่
เดี๋ยวว่าเค้งมา
ยาสุนี เมื่อเด้อให้คนนี้กันบ่มีใครกัดคอกันก็ทำไมลังมา อีพ่อเอ้ยเมื่อแล้วไปวังวังอย่าเลี้ยวหลังเอ้ยขึ้นมาสั่งอ้าวอยู่มันมันสั้นขี้แม่มันเพียงเลยเด้อ ลมสิห้อยน้องหาห้อยมาสั่งยาสู
มาว่าเพิ่ม ข่าว ข่าวข่าวข่าวอยู่
มาจะมา อย่าเหลียวบังเด้อ
เออ
เจ้าอย่าเหลียวเจ้าอย่าคืนฮอดเขา
อย่าเร็วได้อย่าเร็วได้อย่าเร็วมาแล้ว
มาคืนฮอดเขาอย่างมันไม่ลูกน่ารักได้นี่
เออ
ได้มาตัดทีเดียวได้ลองเชื่ออยู่
เอาเจ้าส่งเจ้าเศร้าเด้อบัดนี้เจ้าอยากไปน้ำพีเจ้าอย่าหนีน้ำเพิ่นได้บัดนี้พี่เบียดพี่ตายคนเบียดคนที่หาไปทั้งไปทั้งมันเดินทางคนละเส้นตาเว้นคนละหน่วยห้ามมาเด้อลูกหลานเลี้ยงเดี๋ยวนี้
สาธุจ้ะ เอากันวันนอนเอ้ย
ประหารคนเลย
ไม่จันบ่าวพวกขึ้นมาบอกใส่
มาฮอดแล้วก็ ให้อยู่ดีมีแห้งล่ะเฮ้อผู้ประจานบัตร
แพ้ มาเด้อบังเสียงเอิญเสียงซึ้ง
เออฟังได้แพ็กเลย
เจ้าตา อย่าไปเล่นเมืองร้อน
เอาขวัญวันนอน
อย่า ไปนอนโลกในหัว
อ๋อมันยับเข้ามาใกล้พี่แล้ว
ป่าบังเนา
อ๋อมันมาเอิ้นเอาขวัญลูก
อ้ายเอ้ยคนอยู่ให้อย่าไปส่งอย่าพาเด้อฟังเออ
อ๋อมันยับเข้ามาเอิ้นเอาขวัญลูกมันมายับมา
แพ้เอ้ยคนอยู่นะอย่าไปส่งปากเขา มาเด้อคนอยู่ให้ไปเวสุยาคนอยู่นะ อย่าไปเวเกี่ยวมาเด้อแพงเด้อ
ยับเข้ามาแล้วมาเอิ้นเอาพ่อเอาขวัญลูกเต้าแล้ว
ให้มือไปหน้าเด้อฟ้าห้องมือ
อีแพ้เอ้ยเงียบไปแล้ว
บอกกันแขกแขกกันไข่ ได้
ปล่อยไปน้ำเพีย
มาได้ ฟังข้าวมดข้าวหมอเรา
ปล่อยนี่น้ำเพิ่น
มาน้ำปูนี่แหละเพิ่นเอิ้นกันมา
โอ้ ยให้จะกลับมาเล่นแม่น้อยลูกใหญ่พากันเดินน้ำเด้อ
เออมา มาโฮมเนื้อโฮมพี่แบบวันนี้นั่น
เพิ่นเอิ้นกันมาน้ำเพิ่น
บ่ให้เจ็บให้ไข้
อ้ายเอ้ยมามื้อนี้ เจ้าอย่าเมามัวเล่นนอนเว้นมันเสียคำยางตัวเด้อตำต่อยมันสิสาวว่าคำทาง
บ่ให้ได้เป็นคือเก่าให้มันดีมันหายละบัดนี้
มาได้ลูกเอ้ยมาเฮือนมาซาน
พ่อเอ้ยไปน้ำขวัญได้แล้วให้เจ้ามาบ้านเฮือนซ่านมันเสียคำ
โมมาแหละอยู่เฮือนอยู่ซานแหละ
สาธุเราให้มาก
น้ำพี่น้ำน้อง
อย่าไปเล่นมักลอนอย่าไปนอนโนโลเกอายมาเกิดอยู่เพียตาน้องซองบอกเก่ง
แม่ฮับปันแต่ง แม่แพงปันไข่แล้วไปน้ำพี่
มาเด้อลิกากากะถาเอ้ยเจ้ากาเก่ง
เพิ่น กระทากระทากระเก้งเรา
เออเอามา
เอา
แอกวันพระกามันตะวัดละบัดนี้นั่นเอามา
มาแหละ
เออมาฮอดยาวฮอดเฮิดมาอยู่ น้ำพอน้ำแม่นี่เรา เออมาได้คนหมู่มันหมู่ครบที่หมู่มาได้นี่ได้ให้มาได้มาเอ็ดไปให้มันแล้วเด้อ เออ
มาฮอดกะลีลาเยอะลำพุทกลำพุไทยโอ้ยอีตานี่ก็ได้เนาะ
เออได้ให้ นั่นแหละกับคนกำลังโมนเนาะคนยุคนี้เขาอายุเช้าสามสิบนี่มันก็เขากำลังโมนเขามาให้รับให้ฟังเรา
พามาก็เฮ็ดให้ปลอมแล้วก็สิพับไปเป็นกะหรี่เจ้าเป็นแมงดาเก็บเงินเลี้ยงลูกเจ้านี่คือยากแท้นี่
เออ
มาแล้วเออ
เออเอามามาได้
หน้าผาข้างคาอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
ฟังข้อมูลข้อหมอเลยใช่เอ้ย ขอแพ้แต่งแท่งหอนไข่พ่อแม่ก็ดี
ถ้ามาไวๆมาแล้วกา บ่ได้ให้ลีหลอกลีลาจากพังบ่ได้บ่นี้เด้อจะมาเด้อ
มาฟังร้องฟังร่ำเลยเพิ่นพระร่ำผู้สั่งให้ฟังแห้งคักเรา
เออเพิ่นพักเพิ่นว่าจากฟังลำผู้ไทยเสียงมันยิ่งมาเบา
เออเอาเอาร่ำอยู่ร่ำผู้ไทยให้ฟังเรา
กูสิปล่อยหามันมา
เออเอาเอาเอาพอสิรำให้ดอก
จะไม่ค่อยอยากสิแตกได้
เออเอาเพิ่นยังควันเพิ่นกำลังยังนุ่มก็จะฟังผู้ไทยเราควันยังนุ่มเนาะ คือผู้เฒ่าเอา
ผู้ยานตายกูมึง ผมมันยานตายยานตาบอด
ญาติบ่มีแบบ
เออมาควันเอ้ยเอาฟังผู้ไทยรำผู้ไทย
แห่งอ้อย แห่งอ้อยสาวผู้ใดมาแล้ว ว้าวเลี้ยวน้ำมันไว้ ว้าวเลี้ยวเด้อไปว่า ว้ เอาแนวเด้อเก่งค่ะ คันไปไว้ได้แนวอายโอ้
โอ้ยโหเด้จะมา เขาพันมานอนแต่พักล่าง
ไอ้โอ้ยดึกกะดึกนอมาแล้ว งามนอนเขากาจนพระดังหลายคนจนโซ คันตัวน้องจนอยากนอนอายโอ้ย อาย มาเด้อเสือในลงมาเล่น ลำทูไทยให้มันมวนเชิญเยอะ มาเด้อขันในนั่งนอทางหน้า ขันลำนองสินังลัง ท้ายลามลาม คนงามงามน้องเอ้ยออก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  อาย แห่งเอ้ยตกมาเดือนสามคอย ลมบอยนอหนาวเยตกมาเดือนนาสีคอยคันคอยอายพี่บ่มา อายโอ้ย อาย มาเด้ออายสิเมื่อน้ำนองราคารถบ่อยเสีย ราคาเรือบ่อยจ้าง นางจิตใจน่ะเป็นสางเลระวังง่ายเขียพระว่าขึ้นน่ะขี่สางที่บ้าจ้างขี่รถยนต์อายโอ้ย อาย
มามา
แพงเอ้ยคันว่าเมื่อนอทางกำ ขนาดดึกดำน้ำซุ่ม เมื่อเบิ่งปลาน่ะกุมบอน คือแค่น่ะแกงห้าเมื่อเบิ่งปลานางบอน คือเสียงหน้าผ้าลัน เมื่อพังจิกกะจันห้องคันดังกองเข้าใส่หู ไปบ่
มามาอ้วนข้าวหมอเด้อจะมามาพักรับนอนมาเด้อ
แพงเอ้ย ใส่เอ้ยอดสนอนเด้อคอยท่านอนเนื้อฟังไม่ไผ่ถ้าได้กินข้าวไม่แล้ว ยังหวานกินกระตากอยอายโอ้ย อาย
มาแล้วบ่เนาะ
แพงเอ้ย แพงเอ้ยวาสนาน้อของคอย พันลอยลมไม่เคยวาวพระว่าเสือกน้อขาดแล้วอาศัยตั้งต่อลมอายโอ้ย แพงเอ้ยอัศจรรย์เด้อใจกุ้งบ่มีพงเลี้ยงลูกไง อัศจรรย์ใจกุ้งท่านกินน้ำเหนียวบ่เป็นอายโอ้ย
มาจะมาไปเนอะ
มาเด้อเจ้าอย่าเมามัวเล่น
ถ้าคำมนคำหมอก็ได้
ขันนอนเว้นมันเสคำได้คำเอ้ย แพงเอ้ยขันว่าจบโนจังอาย
มีการมีงานมาก
ขันว่างามโนจังง่ายไม่ใครเด้เป็นคนหล่อพ่ออยากเป็นนาคนปั่นพ่อจะเป็นนาคนปั่นขันคืนนั้นบ่ได้โนสันนอ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อ
มาเด้อกินว่าเป็นพ่อสิปอน
ทั้งคำมนคำหมอก็ได้
นอนมาเป็นพ่อสิกอมอมบอมกะสีกลม ขันดมมาอยู่ยามคืนมาเด้อ
เจ้าพี่น้องเต็มเฮือนเต็ม
เออทั้งคำมนคำหมอเวลาบ้านนี้งานนี้ไม่มีปัญหา
เฮือนย่างก็ซาได้มา
มา
ของพ่ออังซันเจ้าอยู่
แพงเอ้ยนางที่สาเด้อคิงลา คิงสายมองมน คิงตะบอไอ้หมอน ฟ้องตะบอน้องเมเศร้า ตัวเจ้าอย่าลาเลือน แพงเอ้ยขันนายมาเด้อฮอดเลวนางที่สานันคิงลา
โตแจ้งโตเรามาแล้ว
คิงสายมองมน แพงเอ้ยอย่าพิสาบดังแห่ให้เจ้าลิ้นกากา ว่าเราได้ตาเก่ง
เพ่งเอาได้เอาแพ้บ่เอาพอเอา
ดีตั้งแต่น้องมือนี้ ยังมีมืออีกต่อไป ลานะ
เพ่งโยเอา เอาพอเอาแพ้
แม่เอ้ยไปที่น้ำน้อแปรเขาถ้าควันก่อนไปหน่วย แม่เอ้ยหรือเจ้าโดแม่แก้วขันหัวยังเฮียงหมอนบลา แพงเอ้ยขันเอาพ่อเจ้าบอกขันว่าเป็นเด้อพ่อเจ้าขันหัวยังเฮียงหมอนบ่
เอาพอบ่เอานะฮัน
เอาพ่อได้
พอได้เอาขวัญได้
แพงเอ้ยให้มันยืนยาวมัน
พอ
โอ้ยให้เจ้ายืนยาวมัน สร้างมือมันน้องคือเก่าก็ได้คืนนั้นลืมเศร้า จะเอาห่วงหัวอยากนอนตาโด
เอาฟังกับเขาเอาขวัญยับเข้าไป
นักคือสิตาย
เอาไว้มันมันแป๊บด้วยบัดนี้
แพงเอ้ยเขาไล่เด้อไปแล้วให้เจ้าดีเด้อบ่จม
เอานมเอา
เขาได้ตกลงเด้อเบิดมือ มีทั้งญาติพี่น้องให้มาพร้อมสู่คน ดีมือนี้น้องจังเคยดีมือมันบ่แม่น ไปเอ้ยเขาไล่เด้อไปแล้วให้เจ้ายืนยาวมัน สร้างมือมันน้องคือแก้วอย่าลืมคืนนั้นลืมเศร้า ดีตั้งแต่เด้อมือนี้ยังมีมืออีกต่อไป ถ่ายดาวลาม คนงามๆงอมเยอ
จะวางลงก่อน
เอาเข้าไป
สุดยาก็เด้อ